กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน กับผมโอเล่ช่องร้อยแปด มื้อนี้ก็ขอพาพ่อแม่พี่น้องมาที่อำเภอน้ำยืนนะครับ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาอยู่ในบริเวณที่ว่าการอำเภอน้ำยืนก่อนนะครับ ตรงนี้ก็อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ อยู่แถวสนามนะครับ สนาม หน้าที่ว่าการอำเภอน้ำยืนนะครับกับอ้อมๆเดี๋ยวเบิ้งก่อนนะครับ นี่ก็ทางเข้ามาจากทางข้างที่ว่าการอำเภอนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ้งนะครับ เนี่ยครับก็จะมีเห็นรถแล่นเลี้ยวเข้าไปด้านขวานะครับนะครับ เข้ามาภายใน พื้นที่ของเขตที่ว่าการอำเภอแล้วนะครับ ส่วนราชการต่างๆก็อยู่ใน บริเวณนี้นะครับ ที่ว่าการอำเภอ น้ำยืนนะครับ สำหรับที่ตั้งที่ว่าการอำเภอน้ำยืนนะครับ ที่ว่าการอำเภอน้ำยืนก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบล ศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รหัสไปรษณีย์ สามสี่สองหกศูนย์นะครับสำหรับรหัสไปรษณีย์นะครับ ก็มาถึงการปกครองนะครับ การปกครองของอำเภอน้ำยืนนะครับ แบ่งการปกครองตามส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ได้เป็น เจ็ดตำบล หนึ่งร้อยหนึ่งหมู่บ้านนะครับหนึ่งร้อยเอ็ดหมู่บ้านนะครับ ข้อมูลปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตำบลต่างๆที่อยู่ใน อำเภอน้ำยืนก็มีหนึ่งตำบลโซงนะครับ มีอยู่ สิบเอ็ดหมู่บ้านนะครับตำบลโซงนะครับ สองตำบลยางมีอยู่สิบสองหมู่บ้าน สามตำบลโดมประดิษฐ์นะครับมีสิบแปดหมู่บ้าน สี่ตำบลบุเปือยมีสิบห้าหมู่บ้าน ห้าตำบลศรีวิเชียรมียี่สิบสี่หมู่บ้าน หกตำบลยางไงนะครับมีสิบสองหมู่บ้าน เจ็ดตำบลเก้าขามมีอยู่สิบสองหมู่บ้านนะครับ ผมกับพาพ่อแม่พี่น้องออกมาเริ่มต้นเดินทางนะครับ ตามทางหลวงหมายเลขสองสองสี่แปดนะครับ เข้ามาจากทาง เขาพระวิหารนะครับ เข้ามาจากทางศรีสะเกษนะครับ มาผ่านอำเภอกันทรลักษ์มาผ่าน เขาพระวิหารเข้ามาทางนี้นะครับเนี่ยครับกำลังจะเข้าไป อำเภอน้ำยืนนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ้งนะครับ ว่าอำเภอน้ำยืนเป็นยังไงนะครับ กามาเล่าเรื่องการปกครองอีกต่อไปนะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่นบัดนี้นะครับ เมื่อกี้การปกครองส่วนภูมิภาคเนาะ การปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ท้องที่อำเภอน้ำยืนนะครับ หรือว่าน้ำยืนนะครับ ประกอบด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่แปดหม่องนะครับแปดแห่งนะครับ มีอยู่แปดหม่องนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีหนึ่งเทศบาลตำบลน้ำยืน สองเทศบาลตำบลโซง สามเทศบาลตำบลศรีวิเชียร สี่องค์การบริหารส่วนตำบลยาง ห้าองค์การบริหารส่วนตำบลโดมประดิษฐ์ หกองค์การบริหารส่วนตำบลบุเบือย เจ็ดองค์การบริหารส่วนตำบลยางใหญ่ แปดองค์การบริหารส่วนตำบลขามนะครับกับมีแปดหม่องนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มีแปดหม่องนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศของอำเภอน้ำยืนเนาะครับ เป็นตายูนะครับ เป็นเมืองที่เงียบสงบดีอยู่เด้นะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ แล้วก็มีที่ว่าการอำเภอนะครับ เข้าไปด้านซ้ายมือนะครับ ตรงที่ผมพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปตาต้นต้นคลิปนี่แหละครับ ที่ว่าการอำเภอที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับบริเวณด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีทางเข้าไปนี่แหละครับ ป้องเข้าไปนะครับ ป้องเข้าไปที่ว่าการอำเภอ แล้วก็ป้องเข้าไปสถานีตำรวจนะครับ ป้องเดียวกันนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะว่าอำเภอใดที่ว่าการอำเภอกับโรงพักนะครับ สถานีตำรวจมักจะอยู่ใกล้กันนะครับ ก็จะได้ซอยกันดูแลกันประมาณนี้นะครับก็พาพ่อแม่พี่น้องเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปในชุมชนนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นย่านธุรกิจการค้าก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีตึกอาคารต่างๆ มีธนาคาร มีหลายๆอย่างแล้วนะครับ อยู่ภายในบริเวณนี้นะครับ เป็นบริเวณที่ย่านการค้าด้านเศรษฐกิจของอำเภอนะครับสำหรับประวัติของอำเภอน้ำยืนนะครับอำเภอน้ำยืนเดิมก็อยู่ในเขตการปกครองของอำเภอเดชอุดมนะครับ กระทรวงมหาดไทยก็ได้ประกาศจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอน้ำยืนนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ โดยมีเขตการปกครองอยู่สี่ตำบล คือตำบลโซง ตำบลตาเกานะครับ ตำบลยาง กับตำบลโดมประดิษฐ์นะครับ ตั้งใหม่ๆมีอยู่สี่ตำบลนะครับ ต่อมาก็ได้ยกฐานะเป็นอำเภอน้ำยืนนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ คือปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับยกฐานะเป็นอำเภอน้ำยืนนะครับ สาเหตุที่เพิ่นเอิ้นว่าอำเภอน้ำยืนนะครับ มีด้วยเหตุผลสองประการก็คือนะครับ ประการที่หนึ่งครับเอิ้นชื่อตามหมู่บ้านน้ำยืนนะครับซึ่งตั้งอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอน้ำยืนไปทางทิศตะวันตกประมาณสองกิโลเมตรนะครับแถวนั้นเพิ่นเอิ้นบ้านน้ำยืนนะครับ ประการที่สองก็เนื่องจากที่ว่าการอำเภอน้ำยืนตั้งอยู่ระหว่าง ลำห้วยสามสายนะครับที่ไหลมาบรรจบกันประกอบด้วยลำห้วยบอน ลำห้วยโซงกับลำห้วยตาเอ็มนะครับมีน้ำไหลตลอดปีเป็นที่อุดมด้วยแหล่งน้ำนะครับจึงได้ชื่อว่า อำเภอน้ำยืนนะครับ เมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีคำสั่งประกาศจัดตั้ง กิ่งอำเภอน้ำขุนนะครับโดยแยกพื้นที่บางส่วน ทางด้านทิศตะวันตก อำเภอ น้ำยืนนะครับจำนวนสี่ตำบล ห้าสิบห้าหมู่บ้าน ปัจจุบันอำเภอน้ำยืนประกอบไปด้วยเจ็ดตำบลหนึ่งร้อยเอ็ดหมู่บ้านตามที่ได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับ สำหรับที่ตั้งและอาณาเขตนะครับทางด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอเดชอุดม ตะวันออกติดกับอำเภอนาจรวย ทางทิศใต้ติดกับแขวงจำปาสักประเทศลาวนะครับกับจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชานะครับทิศตะวันตกติดกับอำเภอน้ำขุนนะครับ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในอำเภอน้ำยืนนะครับก็มาตาม คำขวัญของอำเภอน้ำยืนที่ว่า ดินแดนสามเหลี่ยมมรกต งามงดพระล้านเสือเหลือเฟืออัญมณี มากมีพืชเศรษฐกิจ ทินสถิตนารายบรรทมศิลป์ ทุกทินทวนล้วนพัฒนานะครับนี่แหละครับตาม คำขวัญก็ได้บอกแล้วนะครับว่ามีหม่องใดนะครับ อำเภอน้ำยืนก็มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเช่นว่าน้ำตกแก่งลำดวนนะครับก็ มีกุ้งเดินขบวนนะครับซึ่งมีในช่วงหน้าฝนนะครับเขื่อนพระล้านเสือตอนบนเขื่อนพระล้านเสือตอนล่าง ซึ่งตั้งอยู่บ้านโนนสูงตำบลโดมประดิษฐ์นะครับมีหลายมองนะครับสถานที่ ท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากติดกับสปป.ลาวแน่นะครับติดกับกัมพูชาแน่มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่หลายมองนะครับก็เชิญมาเที่ยวนะครับ อำเภอน้ำยืนก็มีหม่องติดต่อกับต่างประเทศได้สองหม่องนะครับก็คือ ช่องบกนะครับ ติดต่อกับประเทศลาวกับกัมพูชาตรงสามเหลี่ยมมรกตนะครับ ติดต่อแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับ และก็ช่องอานม้านะครับ ติดต่อกับประเทศกัมพูชา ซึ่งปัจจุบันอำเภอน้ำยืนกับ อำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารของประเทศกัมพูชาก็ สามารถไป ติดต่อกันได้นะครับ อยู่ช่องอานม้าจังซี่เนาะครับก็มาเที่ยวนะครับ มาแลกเปลี่ยนสินค้ากันและกันนะครับสองประเทศได้นะครับ เป็นตามาเที่ยวอยู่ครับก็ไปทางอำเภอนาจะรวยนะครับสามสิบเก้ากิโลเมตร นาจะรวยแล้วก็บุญทริกนะครับ ไปทางนี้นะครับ มาฮอดนี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ไว้ในนะครับ ไปพ้อหม่องใดดีๆก็จะได้เอามาเบิ่งนำกันนะครับ ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ